จะมาทำสลาม
วันนี้เราจะมาทำสไลม์กันนะคะ
ล่า
อย่างแรกนะคะ เราจะต้องใส่กาวก่อนค่ะ
ให้มันได้ค่ะทุกคน
นี่เราจะมาใส่แป้งเด็กแคร์ดูนะครับน้องฟาเรียของน้องฟาเรียเนาะพี่บิวแล้วนะ
เหนื่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟีน
ค่ะ
แฟมิลี่นะคะ เย
วันนี้เราจะมาทำสลามกับซาบัวก็
้ ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ
อะไรนะครับน้องฟาเรีย
จะมาทำสลาม
วันนี้เราจะมาทำสไลม์กันนะคะ
ล่า
เย้
ตอนแรกเราก็คนกับดินสอก็คน
และอุปกรณ์มีอะไรบ้างอาจารย์น้องฟาเรียจ๋า
ซาบูแล้วก็น้ำ
น้ำเปล่า
เปล่า
กาวแป้ง
แป้
โอเค
ทิพย์แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ
ที่จริงเขาบางเจ้าเขาก็ใช้เป็นแป้งโคโดโมะเนาะเป็นแป้งแคร์เนาะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาลองดูเป็นแป้งข้าวเจ้าดูเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่น้องฟ้าเรียกวันหนึ่งทางนั้นก่อน ค่ะ
ว่าเผื่อมันจะเป็นอีกแบบอาหารทั้งนั้นเราไม่ให้เสียเวลาเราก็จะเริ่มกันเลย
ใช่ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องใส่กาวก่อนค่ะ ใส่2 ช้อนนะคะกาว จับไม่ได้
อย่าจับลูกจับถูกลูก
โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำ ใส่กี่ช้อนคะป๊าป๊าน้ำ
ใส่น้ำนิดเดียวครับใส่น้ำนิดเดียว
ใส่
ใส่น้ำนิดเดียวครับไม่ถึงช้อนครับใส่น้ำนิดเดียว
ช้อนเดียวพอ
ใส่ไปเลย ใส่นิดใส่ โอเคได้แล้วเอาคนคนคนเอาทีนี้น้องก็คน
แล้วก็คน คนเบาๆนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็น ของพี่ใส่น้ำเยอะไปเหรอ ดู เหนียวนะคะทุกคน
อันนี้น้องฟาเดียก็คน
ได้
แป้งอาจจะเริ่มนั่นแล้วนั่นของพี่ฟินดูที่ของพี่ฟิน
นี่ค่ะของน้องอ่ะเริ่มเป็นสลามเลยนะยืดมากค่ะ
มันจะเป็นน้อง
ทีนี้พอเข้าแล้วพี่นี้ก็ใส่อะไรต่อครับ
ใส่สบู
ใส่สบู่ค่ะ
่
อ๋อใส่สบู่ใส่สบู่
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
ไม่
โอเคพอแล้วอย่าเยอะนะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ของพี่พีโอเค
น้อยไปไหมพี่ฟิน
ฮะ
น้อยไปไหม
เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
แต่ว่าของน้องไม่น้อยนะ
โอเคของน้องไม่
ของน้องใช้เยอะ
อ๋อของน้องไม่น้อยเนาะของน้องใส่เยอะโอเค
แล้วก็คนกันต่อนะคะโอ้โหทุกคนมันเป็นสีชมพูนะคะไปอันนั้นกับสลามเลย
อุ้ยสีน่าดูจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะสีสวยมาก
ของน้องเป็นสีอะไรของน้องเป็นสีอะไรโอ้ของน้องเป็นสีชมพูเหมือนกันเนาะ
หอมมากค่ะทุกคน
เราจะมาดูกันนะว่ามันจะได้ไหมเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำยาทำสลามนะคะเพราะว่าเราไม่มี คือไม่ได้ไปซื้อมาเลยค่ะ
อ่ะทีนี้เราก็ต้องใส่แป้งเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะแป้งข้าวเจ้าก่อนแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าลูกแป้งข้าวเจ้าลูก เอาแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้า
เดี๋ยว
จับตรงข้างจาจับดีๆโอเคเราเริ่มใส่ก่อนนะครับ
เอาพอแล้ว
โอเคใส่น้องด้วยใส่น้องด้วย โอเคได้แล้ว ลองใส่ไปทีละนิดแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเบาๆคนเบาๆน้องคนเบาๆก่อนเดี๋ยวมันจะเป็น อุ้ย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 นั่นของพี่ คนเบาๆพี่ฟีนคนเบาๆคนเบา
ของพี่พีนหกแล้ว
เอ้ยเริ่มเป็นสลามแล้วค่ะ
ๆน้องคนไปเลย น้องคนเบาๆก่อนน้องคนเบาๆก่อนนะเริ่มเป็นแล้วของน้องเริ่มเป็นแล้ว
เฮ้ยมันได้ค่ะทุกคนดูดิมันเริ่มเกาะตัวกันแล้ว มันได้นะคะทุกคนนี่มันเริ่มเกาะตัวกันแล้วดูนะคะ
คนไปคนไป
นี่ทุกคนมันเริ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ
เราจะดูว่ามันจะเป็น
แต่ว่าของน้องฟาเรียมันติดแป้งค่ะ
อ๋อน้องฟาเรียมันติดแป้งเหรอจ๊ะ
ค่ะ
เราจะใส่แป้งเพิ่มอีกนะคะทุกคนเพราะว่า
แม่ก็นะ
มันน่าจะเริ่มเกาะตัวกันแล้วนะคะ
เราจะใส่แป้งเข้าไปเพิ่มอีกอ่ะ
เอ้ยใช่ค่ะมาไปแล้ว
ทีนี้เราจะอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบทีนี้เราจะมาใส่แป้งเด็กแคร์ดูนะครับน้องฟาเรียของน้องฟาเรียเนาะ
ของพี่ด้วยนะ เอาของพี่ด้วยนะคะนิดนึง
เอาไปพี่อ่ะใส่ลองไปใส่แป้งเด็กแคร์ดูอ่ะ เริ่มคนเลยทีนี้
ใส่แป้งนี้เข้าไปหอมหอม
แป้งเด็กแคร์นี่มันจะทำให้หอมนะครับ
นี่ค่ะทุกคน ยาวมากค่ะ
ยาวมากค่ะโอเค แล้วพี่ฟินถึงไหนแล้วพี่ฟินพี่ฟินว่า
เหนื่อย
เริ่มเมื่อยแขนแล้วนะพี่ฟิน
ความที่มันหนักนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะถึงแค่ไหนนะ เป็นไงบ้างครับพี่ฟินตอนนี้
มันเริ่ม จะ มันเหนียวนะคะทุกคนแล้วก็ มันทำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีน้ำยาทำสไลม์นะคะ งั้นเดี๋ยว คลิปหน้านะคะพี่นะคะจะไปซื้อน้ำยาทำสไลม์มานะคะ
วันนี้เป็นไงน้องฟาเรียสำเร็จไหมทำสลามวันนี้
สำเร็จค่ะ
สำเร็จเหรอ สำเร็จแล้วทำไมอยู่ไม่เป็นก้อนอ่ะน้องฟาเรียทำไมอยู่แบบนั้นนะ
ไม่รู้ค่ะ
ก้อนลูก น้องฟาเรียชอบมากนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฟีนฟาแฟมิลี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะหนูทำตลกด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
นี่น้องทำตลกมากนะคะ นี่น้องใส่แป้งเยอะเกินแล้วก็ทีนี้มันเริ่มเป็น
ค่ะ
slime แล้ว
อ๋อ
เริ่มเป็น slime แล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องฟีนฟาร์แฟมิลี่ด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของคุณพ่อแล้วก็น้องๆเนาะ
ใน แล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็สไลม์ด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจด้วยนะคะทุก
สลามด้วยนะครั
ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันใหม่เนาะรอบหน้าเนาะรอบนี้เราถือว่าเราไม่ผ่านบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ บ๊ายบายค่ะไม่เราจะทำเลยแต่ไม่ต้องให้ คลิป